ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ข้อสำคัญ เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรทั้งนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐินีเสี่ยงเห็นค่ะ
และหนูเด็กหญิงแขพาบุตรชาติ พวกเราสองคนกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติค่ะ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ของโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติค่ะ
ทางโรงเรียนมีการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะตามนโยบายของโรงเรียนที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้ดำเนินการตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะ
ครับเรื่องการจัดการขยะก็เป็นนโยบายหนึ่งของ จังหวัดนนทบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาพภาพใหญ่นะครับการกำจัดขยะจริงๆขยะมีหลายประเภทนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย การกำจัดขยะเป็นปลายเหตุเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือขยะต้นทาง นะครับก็คือทำยังไงไม่เกิดขยะกลับเข้ามาสู่ในกระบวนการที่ต้องจัดการ นะครับก็อันนี้ต้องขอบคุณโรงเรียนอนุบาลบางกรวยนะครับ ที่ได้ ได้ร่วมกันนะครับทั้งบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ความคิดความอ่านที่มุ่งมั่นที่จะ ดำเนินการในเรื่องของ Zero Waste นะครับก็คือไม่เกิดขยะที่จะกลับเข้ามาสู่สังคมแล้วต้องมาในเรื่องของการกำจัดนะครับผมว่าอันนี้เป็นเป็นความคิดที่เริ่มที่ดี นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อแนวทางแล้วก็เป็นสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดด้วยนะครับรวมถึงนโยบายของประเทศ
การจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และนโยบายปลอดขยะของจังหวัดนนทบุรี โรงเรียนทุกโรงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นมา แต่โรงเรียน อนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติเป็นโรงเรียนที่ มีความโดดเด่นในการกิจกรรมในการจัดกิจกรรมโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ เนื่องจากว่าโรงเรียนอนุบาลบางกรวย ได้ใช้หลักการมีส่วนร่วม กล่าวคือ ทุกคนในโรงเรียนตั้งแต่นักเรียนผู้ปกครองครู ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และวัด ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ซึ่งทำให้ กิจกรรมดังกล่าวเกิดความยั่งยืนเหนือจากสิ่งอื่นใดครับ สิ่งที่โรงเรียนและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคาดหวังก็คือ เราจะมีเด็กมีเยาวชน ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะช่วยทำให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่ขึ้นทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นและประเทศชาติรวมทั้งโลกของเราน่าอยู่ขึ้นครับ
ในการดำเนินงานนั้น ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีนโยบายและวิสัยทัศน์ในการจัดการขยะที่ต้นทางอย่างเหมาะสม โดยมีวิสัยทัศน์การจัดการขยะคือ มุ่งมั่นสร้างจิตสำนึก การจัดการขยะ รักษาสิ่งแวดล้อม สู่วิถีโรงเรียนปลอดขยะ มีการสื่อสารนโยบายไปยังคุณครูและนักเรียนทุกคน มีการประชุมคณะครู พบปะนักเรียน ทำให้พวกเราทุกคนได้รับรู้และเข้าใจนโยบายโรงเรียนปลอดขยะค่ะ สำหรับแผนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแต่งตั้งคณะครูผู้รับผิดชอบ เป็นผู้ดำเนินการขับเคลื่อนตามแผนโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ค่ะ
ด้านกระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และการจัดการขยะนั้น โรงเรียนของเรามีการบูรณาการใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ประกอบด้วย ห้า หน่วยการเรียนรู้ คือ หน่วยที่ หนึ่ง เรื่องเล่าของขยะ นักเรียนศึกษาที่มาของต้นกำเนิดของขยะที่อยู่ที่บ้าน โรงเรียน และชุมชน หน่วยที่ สอง รู้เฟื่องเรื่องขยะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง หน่วยที่ สาม สิ่งแวดล้อมน่าอยู่คู่อบก นักเรียนสำรวจปริมาณขยะประจำวัน แล้วนำมาวิเคราะห์ หาแนวทางในการลดปริมาณขยะ หน่วยที่ สี่ ขยะที่เราใช้ไปไหนดี นักเรียนมีส่วนร่วมในการวางแผนการลดขยะแบบยั่งยืน หน่วยที่ ห้า สร้างสรรค์กระบวนการ สาม อาร์ เอส ครูและนักเรียนร่วมกันจัดการขยะตามกระบวนการ สาม อาร์ เอส โรงเรียนมีการคัดแยกขยะ และนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ โดยดำเนินงานผ่าน เก้า กิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมหนูน้อย Zero Waste ทีมสภานักเรียนมีการประชาสัมพันธ์ วิธีการคัดแยกขยะทั้ง สี่ ประเภท อาทิ เสียงตามสาย แผ่นพับ ข้อตกลงในห้องเรียน และป้ายนิเทศ ให้ความรู้ทุกห้องเรียนค่ะ กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมจิตสำนึกดี คุณครูจัดการเรียนการสอนบูรณาการ ในหน่วยบูรณาการสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม และบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมรีดิว มีการรณรงค์ลดละเลิกใช้พลาสติก กล่องโฟม และใช้ถุงผ้าทดแทนค่ะ กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมหมดถาด ทีมสภานักเรียน เน้นย้ำให้เพื่อนๆ น้องๆ รับประทานอาหารให้หมดถาดค่ะ กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมอิ่มท้องอิ่มบุญ สภานักเรียนนำเศษอาหารกลางวัน ไปเลี้ยงสุนัขและปลาสวายที่วัดศรีประวัติค่ะ กิจกรรมที่ หก กิจกรรมปุ๋ยหมักอินทรีย์ นำเศษอาหารกลางวันที่เหลือไปทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ในชั้นเรียน วิชาเกษตรเพื่อชีวิตค่ะ กิจกรรมที่ เจ็ด กิจกรรมขยะรีไซเคิลแลกแต้ม นักเรียนทุกคนพับกล่องนมหลังดื่มนมหมดแล้ว มาแลกแต้ม เพื่อรวบรวมส่งบริษัทไฟเบอร์พัทนำไปรีไซเคิลค่ะ กิจกรรมที่ แปด กิจกรรมผ้าป่าขยะรีไซเคิล นักเรียนร่วมประกวดการแต่งกายชุดรีไซเคิล ร่วมจัดนิทรรศการ แสดงผลงาน และร่วมประกวดขบวนรถแห่สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ และกิจกรรมที่ เก้า กิจกรรมนักสำรวจน้อย นักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้จากห้องเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า สวนลูกเสือ สวนเกษตรพอเพียง สวนหย่อม และสนามเด็กเล่นตามรอยพยุคลบาทค่ะ จากการมีส่วนร่วมทั้ง เก้า กิจกรรมนั้น ทำให้เราทุกคนสามารถปฏิบัติตนจนเป็นวิถีประจำวันค่ะ การมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ภายนอกโรงเรียน โรงเรียนร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับเทศบาลตำบลปลายบาง ตามโครงการรวมพลังนำขยะสร้างประโยชน์ อีกทั้งร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปลายบาง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครองนักเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการขยะค่ะ การจัดพื้นที่สีเขียวบริเวณโดยรอบภายในโรงเรียน มีอย่างหลากหลาย อาทิ สวนลูกเสือ สวนหย่อม แปลงเกษตรพอเพียง เพื่อให้เราทุกคนได้เรียนรู้การจัดการขยะตามสภาพแวดล้อม ระบบนิเวศ และเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
โรงเรียนมีการจัดทำเส้นทางการจัดการขยะทั้งสี่ประเภท
หนึ่ง การจัดการขยะอินทรีย์ มีการนำเศษใบไม้ไปทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ในชั้นเรียน นำเศษอาหารกลางวันไปเลี้ยงสุนัขและปลาสวายที่วัดศรีประวัติ และนำส่วนที่เหลือทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ในชั้นเรียนค่ะ สอง การจัดการขยะรีไซเคิล มีการนำกระดาษจากห้องเรียน กล่องนม ขวดน้ำดื่ม มาทำสิ่งประดิษฐ์ในชั้นเรียน อาทิ หมวก ผ้ากันเปื้อน กระถางต้นไม้ กระปุกออมสิน และส่วนที่เหลือจำหน่ายให้กับตัวแทนร้านค้า หรือนำส่งบริษัทไฟเบอร์พลัส สาม การจัดการขยะทั่วไป โรงเรียนกำหนดมาตรการ โรงเรียนปลอดโฟม ถุงพลาสติก และขนมกรุบกรอบ โดยมีการใช้ถุงผ้า แก้วน้ำของตนเอง และกระทงใบตองทดแทน สี่ การจัดการขยะอันตราย นักเรียนนำขยะอันตรายทิ้งลงในถังขยะอันตราย เพื่อให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปลายบาง มารับและกำจัดในลำดับต่อไป โรงเรียนมีกิจกรรมในการจัดการขยะทั้งสี่ประเภทตามหลัก สาม อาร์ เอส ดังนี้ หนึ่ง Reduce ใช้น้อย นักเรียนใช้ถุงผ้าภาชนะต่างๆ ที่สามารถล้างแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง สอง Reuse ใช้ซ้ำ นักเรียนสามารถนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ซ้ำ หรือทำชิ้นงานในแต่ละรายวิชาได้ค่ะ สาม Recycle นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ครูผู้สอนแปลสภาพวัสดุเหลือใช้ เป็นสื่อการสอนทำให้นักเรียนสามารถประดิษฐ์ชิ้นงานได้อย่างสร้างสรรค์ จากการที่พวกเราได้ทำกิจกรรมการจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ เอส นั้น สามารถรวบรวมฐานข้อมูลขยะได้ดังนี้ ข้อมูลปริมาณขยะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมขยะทั้งสี่ประเภท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบ กิโลกรัม เฉลี่ยต่อวัน แปดสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมต่อวัน เมื่อเปรียบเทียบปริมาณขยะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าปริมาณขยะมีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง และผลการวิเคราะห์พบว่าปริมาณขยะลดลงร้อยละ ยี่สิบหกจุดสองสอง สำหรับปริมาณขยะมูลฝอยที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ค่ะ
โรงเรียนดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาผสมผสาน และมีนวัตกรรมการจัดการขยะในรูปแบบศรีประวัติ Zero Waste Model ประกอบด้วย
S Sufficiency Economy การยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง R สาม อาร์ เอส การจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ เอส Reduce Reuse Recycle I Implement กระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ P Policy กำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ R Routine วิธีการจัดการขยะเป็นชีวิตประจำวัน A Attitude การมีจิตสำนึกการจัดการขยะที่ดี W Way Waste เส้นทางการจัดการขยะ A Achievement ความสำเร็จสู่วัฒนธรรมองค์กร และ T Teamwork การทำงานเป็นทีม ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการขยะศรีประวัติ Zero Waste Model ควบคู่กับการดำเนินกิจกรรมทั้ง เก้า กิจกรรม ซึ่งนำไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีประจำวัน สู่ความสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะค่ะ
ผู้บริหารคณะครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการขยะเป็นอย่างดี ส่งผลให้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีผลการทดสอบระดับความรู้ความเข้าใจของนักเรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม นักเรียนทุกคนมีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตามข้อตกลง เกี่ยวกับการจัดการขยะ ส่งผลให้มีอุปนิสัยรักความสะอาด และมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงบวก สามารถคัดแยกขยะ จัดการขยะได้อย่างถูกต้อง จากการรวบรวมข้อมูล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าปริมาณขยะทั้ง สี่ ประเภทลดลงอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นข้อมูลที่บ่งชี้ให้เห็นว่าปริมาณขยะในโรงเรียนอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ในที่สุดค่ะ แม้ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้รับผิดชอบยังคงขับเคลื่อนแผนงาน การสร้างค่านิยมและวัฒนธรรมด้านการจัดการขยะ ให้นักเรียนสามารถทำกิจกรรมที่บ้านได้ เช่น การเรียนรู้บูรณาการ การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และการทำชิ้นงานสร้างสรรค์จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ แม้ว่าเราจะไม่สามารถมาโรงเรียนทำกิจกรรม เก้า กิจกรรมได้ แต่เราสามารถปฏิบัติเป็นวิถีประจำวันได้ค่ะ
การดำเนินการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โดยประยุกต์และเชื่อมโย กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข ดังนี้
หนึ่ง ความพอประมาณ กิจกรรมหมดถาด นักเรียนรับประทานอาหารหมดถาด ตามความพอประมาณของตน สอง ความมีเหตุผล กิจกรรมการจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ เอส กิจกรรม Reduce กิจกรรมขยะรีไซเคิลแลกแต้ม และกิจกรรมผ้าป่าขยะรีไซเคิล ทำให้นักเรียนเป็นคนมีเหตุผลในการจัดการขยะ สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดี กิจกรรมจิตสำนึกดี และกิจกรรมนักสำรวจน้อย ช่วยปลูกฝังให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในการจัดการขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม เงื่อนไขความรู้ กิจกรรมจิตสำนึกดี ที่มีการจัดการเรียนการสอนบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนักเรียนสามารถนำพระบรมราโชวาทมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต
และเงื่อนไขคุณธรรม
กิจกรรมอิ่มท้องอิ่มบุญ ช่วยให้นักเรียนรู้จักการให้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งเป็นการสอดแทรกคุณธรรมตามหลักบุญกิริยาวัตถุสิบ โรงเรียนสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง ห้าจุดเก้าเจ็ดศูนย์ ตันคาร์บอนไดออกไซด์ เทียบเท่า ตามโครงการอนุบาลบางกรวย แยกขยะถูกวิธีดีต่อเราดีต่อโลก และโครงการนมโรงเรียนดื่มแล้วดี กล่อง ยู เอส ที รีไซเคิลได้ ทำให้ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ทำข้อตกลงเข้าร่วมโครงการห้องเรียนสีเขียว กิจกรรมโรงเรียนคาร์บอนต่ำ และกิจกรรมอาคารเบอร์ห้า ในสถานศึกษา ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นเครือข่ายร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการจัดการขยะตามโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ให้เกิดความยั่งยืนและขยายไปสู่ชุมชนต่อไป
บ